หนุ่มเมากาวกับสาวจีนแดง หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีผัวเมียสองคนกำลังจะเลิกลากันเพราะเหตุเกิดจากมีโจรผู้ยากจนลักลอบเข้ามาที่บ้านของเขาเพื่อหวังที่จะลักซุ่มไก่นำไปขายเพื่อแบ่งเบาภาระให้ตนเองซุ่มไก่นี่ต้องเป็นของกูและด้วยความที่บ่ระวังตัวเว้าเสียงดังจึงเฮ็ดให้เมียของเขาตื่นมาเห็นเมียเขาจึงได้ใส่ไม้คมแฝกอันแหลมคมฟาดเข้าไปที่สันดังของโจรผู้โหดเหี้ยม
มึงตายแน่นอนยาฮู
เออ เฮ้อ แต่โจรผู้โหดเหี้ยมจับได้จึงสวนขึ้นด้วยท่าไม้ตายอันเซ็กซี่ถีบไปที่ท้องน้อยของอีนายติ๋มและโดนซับศอกเขาอย่างจังและเวลาต่อมาโจรผู้โหดเหี้ยมก็ได้จับอีนายติ๋มทำเมียแบบแบบบ่สนจุ๋ยเลย
รู้สึกท้อไว้
ให้หาสแต็กอย่างเช้าวันถัดมาผัวของเขาก็ได้มาเห็นจึงเกิดความอ่อนเพลียเปียลอยทนบ่ไหวที่เห็นเมียเป็นของคนอื่นและเมื่อเป็นแนวนั้นผัวจึงได้กล่าวคำลำลาอันสุดพิเศษว่าที่ฮักเอ๋ยต่อไปนี้เฮาเลิกหมานกันเถอะ
อะ โอ้ไม่นะท่านผัวที่ฉันขาดคุณไม่ได้
บ่เป็นหยังดอกเมียใหม่จังใดเฮาก็เป็นผัวเมียกันแล้วสิบ่ยอมให้คุณกลับไปหามันเด็ดขาด
ผม กูสิไป
มึงสินอกใจกูบ่
มึงข่มขืนกู
มันผิดหลักสูตรของโจรได้เจ้าเฮ็ดแนวนั้นเออไปเอากันโลดกูก็มีแผนว่าสิเอาเมียใหม่แต่หึงขอบคุณคุณโจรหลายๆเด้อที่เปิดทางไปแล้วเด้อเมียเก่า
โอ้ไม่นะผัวมึงไปลงมักสันด้านเอียน
อ้าว
มึงก็ไปคือกันมักโจรสมไก่
แต่ว่า
บ่ต้องมาแต่ไป
เออไปก็ได้ว่าและนั่นจึงเป็นเหตุเฮ็ดให้ผัวและเมียแยกทางกันไปก่อนเด้อเมียเอ้ยเมีย
จ้าไปดีเด้อที่ฮักเอ้ย
จ้าเช่นกันเด้อหลังจากที่ผัวเมียเลิกลากันอีนายติ๋มก็หูสึกเข็ดขัดย่อคือแมลงกัดต่อยวินเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลม
อย่าบอกนะว่าเฮากำลังจะมีลูกกับผัวใหม่
หญิงติ๋มหูสึกเข็ดขัดย่อและหลายเดือนผ่านไปมันก็เป็นคือเขาคิดไว้อีหลีนางติ๋มได้ตั้งท้องกับผัวใหม่สองปีผ่านไปลูกของติ๋มก็ได้เกิดขึ้นมาและโดยความที่ติ๋มบ่ได้คลอดลูกเป็นเวลานานมันจึงเฮ็ดให้ลูกของเขาเติบโตแข็งแรงมีหนวดยาวมาพร้อมกับหมวกคาวบอยคู่ใจที่มีไว้ตั้งแต่อยู่ในท้อง
โอ้ลูกแม่ก็มันหาโหดแต่เนาะ
บอกจักเถื่อเลยว่าอย่าบูลลี่กัน
อ้าวมีหนวดบ่พอมึงยังเว้าได้อีกเนาะ
เรื่องของฉันและโดยความที่เด็กชายคนนี้มีหน้าตาที่โหดเหี้ยมขนาดนี้แม่ของเขาจึงได้ตั้งชื่ออันเซ็กซี่ให้ว่า
แฮนซัม
เออเอาชื่อนี่แหละจึงดูมีสง่าราศี
จ้าลูก
ห้าปีผ่านไปแฮนซัมก็ได้เติบโตขึ้นและส่องหาเที่ยวเล่นน้ำโมเฮ้ยพวกโตลินน้ำตี้
อ้าวอ้าวลูกโจรนี่
หน้าหัวแถมจนแม่ก็เป็นคนมักจม
โหละพิษพอมึงบอก
เออผิดเว้ย
หนีแม่มังบ่มีอนาคตบ่ต้องมาหลินน้ำพวกกู
แฮนซัมรู้สึกเสียใจที่ได้ยินหมู่เว้าแนวนั้นแถมยังคิดกับตัวเองว่าตัวเองคือโจรคือหมู่เว้าอีหลีเพราะเขาเกิดมาก็บ่เคยเห็นหน้าพ่อโจรของเขาแต่ได้ยินแต่คนประณามทั้งที่จิตสำนึกที่แท้จริงของเขาแล้วก็เป็นคนปกติคือเด็กน้อยทั่วไป
ลุยนายติ๋มเป็นโจรมาบ่มีอนาคต ไปดูดกาวเถอะมึงมาบ่คือ
เฮ้ยเนาะมึงสิเว้าอีกบ่
เออเศร้าแล้วคุณหนาหวาน
มื้อหน้าสิเฮ็ดอีกเด้อ
มึงวี่มามันสิตาย
ได้
ตาย
และเมื่อเป็นแนวนั้นมาเรื่อยๆจนแฮนซ้ำเติมใหญ่เขาก็ซึมซับคำว่าโหดมาตลอดและเฮ็ดให้ตัวเขาเองนั่นเป็นคนเสเพบ่ว่าจะเป็นการดื่มสิ่งมึนเมาและดมกาวติดเจียและอื่นๆอีกมากมาย ยามเช้าๆบ่มีหยังเฮ็ดก็มานั่งจ่อยางรถคนที่ขี่รถกายทางนั้นตายซะหมกบ่มานบ่เว้นแม้กระทั่งรถบัสใหญ่เนาะอื้อบอกอย่าสากกับแหซ้ำนี่แหละครับย้อนการปลุกระดมจิตใจของเด็กน้อยผู้หนึ่งจึงส่งผลในเมื่อที่เติบโตมาจึงเกิดกลายเป็นคนโหดเหี้ยมบ่สนจุ๋ยว่าคนอื่นสิเป็นแนวใดรับชมคลิปเต็มได้ที่
เอ๊ะแตกแล้ว
YouTube โจโจซีเฮดมีคลิปตั้งหลากหลายให้ท่านได้เลือกชมเลือกเบิ่งกันอย่างจุใจ ไอไอไอ